มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่ 158 ไม่ชอบเหตุไม่คาดหมาย จ้าวล่าเยี่ยทราบว่าหนันว่างไม่ชมชอบตัวเอง ความจริงแล้วตอนแรกหนันว่างชมชอบนางในงานสืบทอดกระบี่ ชอบถึงกับคิดรับนางเป็นศิษย์ แต่หลังจากที่นางเลือกสืบทอดกระบี่ของยอดเขาสุดปลายเทพ ท่าทีของหนันว่างที่มีต่อนางก็เปลี่ยนไป ผู้คนที่เขาเขียวทราบว่าหนันว่างไม่ชมชอบจิ่งหยางจินหยิน ถึงกับเรียกชื่อของเขาตรงๆ ไม่เรียกขานเป็นอาจารย์อาคนเล็ก ตอนนี้จ้าวล่าเยี่ยเป็นผู้ครองยอดเขาสุดปลายเทพ ถึงแม้ว่าความสำเร็จยังห่างไกลจากหนันว่าง แต่ศักดิ์ตำแหน่งหาต่ำกว่าไม่ ด้วยนิสัยใจคอของนาง เมื่อหนันว่างไม่ชมชอบยอดเขาสุดปลายเทพ นางก็ไม่ชมชอบอีกฝ่ายเช่นกัน ก่อตงฟังคำโต้ตอบของทั้งสอง รู้สึกสนุกสนานน่าสนใจ ทั้งไม่ทราบนึกได้อันใด มุมปากต้องปรากฏรอยยิ้มวูบหนึ่ง หนันว่างไม่ใคร่พอใจ หันมามองดูนางถามว่า นี่เป็นเรื่องราวใด ก่อตงกล่าวเสียงราบเรียบว่า ศิษย์น้องเราม่อซีใช้ชื่อของข้าพเจ้านัดหมายผู้ครองยอดเขาสุดปลายเทพออกมาพบปะ สมคบคิดวางแผนฆ่านาง นางใช้คำพูดที่รวบรัดบอกเล่าเรื่องราวออกมา เนื่องเพราะนี่ความจริงเป็นแผนสังหารอันรวบรัด แต่ในโลกของผู้บำเพ็ญเพียร ความรวบรัดหมายถึงโดยตรง การลงมือโดยตรงจึงอันตรายที่สุด หากวันนี้มิใช่ก่อตงรุดมาทันเวลา จ้าวล่าเยี่ยอาจถูกคนชุดดำนั้นฆ่าตาย นอกจากนางจะซุกซ่อนฝีมืออันใดไว้ ปัญหาอยู่ที่ม่อซีเมื่อแอบอ้างชื่อก่อตงหลอกจ้าวล่าเยี่ยมายังที่นี้ ย่อมไม่บอกต่อนาง อย่างนั้นนางไฉนปรากฏตัวในที่นี้ หนันว่างจับจ้องมองนาง ศิษย์สำนักเขาเขียวหลายสิบคนก็จับจ้องมองนาง เอียวสงซานและศิษย์ของยอดเขาสองลืมเลือนหลายคนลอบประกบนิ้วตั้งท่า ตระเตรียมใช้กระบี่ได้ทุกเมื่อ ภายใต้สายตาที่คมกล้าดุจกระบี่หลายสิบสาย สีหน้าของก่อตงยังคงไม่เปลี่ยนแปลง กล่าวเสียงราบเรียบดุจเดิม เพราะว่าข้าพเจ้าดูออกว่าม่อซีมีปัญหา จึงซักถามอยู่หลายคำ พอได้คำตอบก็รีบรุดมา ไม่ทันแจ้งต่อพวกท่าน หากเปลี่ยนเป็นผู้อื่น ต้องตั้งข้อสงสัยว่าท่านดูออกได้อย่างไรว่าศิษย์น้องของตัวเองมีปัญหา เพียงซักถามไม่กี่คำ ก็เป็นอันว่ายุติหรือ แต่คนกล่าววาจาเมื่อเป็นก่อตง คำพูดนี้มีอำนาจโน้มน้าวให้ยอมเชื่อ อารามจันวารีมีวิชาเชื่อมโยงคู่ ก่อตงเป็นศิษย์ของเหลียนซันเยี่ย ย่อมมีความสำเร็จเช่นนี้ หนันว่างจ้องมองตาของนางยังคงไม่กล่าววาจา ก่อตงเข้าใจความหมายของนางกล่าวว่า ทางอารามย่อมมีคำว่ากล่าวเอง ประกายสีทองสายหนึ่งตกลงในหุบเขา น้ำลำธารกลับกลายเป็นแส้ทองเส้นหนึ่ง ประกายสีทองนั้นไม่บาดตาเท่าใด หากแต่ให้ความรู้สึกที่หนักแน่นราวกับเป็นกำแพงหมื่นลี้ ผู้บำเพ็ญเพียรร่างอ้วนเตี้ยผู้หนึ่งเดินออกจากประกายสีทอง แม้แต่เสื้อผ้าก็ฉาบสีทองชั้นหนึ่ง กล่าวว่า คำนับผู้ครองยอดเขาหนัน หนันว่างผงกศีรษะเล็กน้อย กล่าวว่า ผู้ปรนนิบัติจิน น้ำเสียงของนางปราศจากความเคารพ แต่ก็ไม่ดูแคลน แสดงว่าอีกฝ่ายมีความเป็นมาไม่น้อย คนอ้วนเตี้ยผู้นี้เรียกว่าจินหมิงเฉิง เป็นผู้ปรนนิบัติของราชสำนัก มีชื่อเสียงเคียงคู่กับผู้ปรนนิบัติหนิว ก่อนหน้านี้ศิษย์สำนักเขาเขียวหลายสิบคนคุมกระบี่เหินหาว สร้างความตื่นตระหนกแก่ผู้คนในเทพธานี ราชสำนักย่อมให้ความสนใจ ดังนั้นจินหมิงเฉิงคุมกระบี่มาเพื่อสืบสาวราวเรื่องดู แต่เห็นจ้าวล่าเยี่ยได้รับการปฐมพยาบาลจากศิษย์ร่วมสำนัก ย่อมทราบว่าเกิดเรื่องใดขึ้น ต้องหน้าเคร่งขรึมลง จ้าวล่าเยี่ยไม่รอให้เขาเอ่ยปากถาม ชิงกล่าวว่า เป็นคนของสำนักศูนย์กลาง จินหมิงเฉิงมีสีหน้าตื่นตระหนก บังเกิดความสะท้านสะเทือนอย่างยิ่งยวด หนันว่างเพียงแค่นเสียงอย่างเย็นชา แสดงว่าล่วงรู้แล้ว แต่ศิษย์สำนักเขาเขียวเพิ่งทราบ ล้วนหน้าแปรเปลี่ยนไป พวกเขาไม่เกรงกลัว แต่เห็นว่าเรื่องราวมีปัญหาอยู่บ้าง หากเป็นค่ายสำนักอื่นกล้าวางแผนลอบสังหารจ้าวล่าเยี่ย ศิษย์สำนักเขาเขียวคงเข่นฆ่าถึงหน้าสำนักอีกฝ่าย แต่เมื่อเป็นสำนักศูนย์กลางก็ต้องหาหลักฐานมัดตัวแล้ว ฝ่ายตรงข้ามจะอย่างไรเป็นค่ายสำนักอันดับสองของแผ่นดินใหญ่ กัวตงกล่าวว่า สมควรเป็นสำนักศูนย์กลาง เพราะว่ามันใช้วิชาฟ้าดินหลบเร้นหนีไป จิ้นหมิงเฉิงครุ่นคิดว่านี่ยังไม่พอ จึงกล่าว หาหลักฐานก่อนเถอะ กล่าวพลางลอบถอนหายใจ ทราบได้ว่าต่อให้สำนักเขาเขียวหาหลักฐานไม่ได้ คงไม่ยอมเลิกราโดยง่าย หากว่าค่ายสำนักใหญ่ที่สุดของแผ่นดินใหญ่สองสำนักกลายเป็นศัตรู จะเกิดมรสุมถึงเพียงไหน ไม่แน่ว่าจะกลายเป็นเหตุการณ์นองเลือด แต่แล้วเขารู้สึกถึงกลิ่นอายจากทุ่งกว้างที่ห่างไกล ต้องหันขวับไป หนานว่างก็มองไปทางด้านนั้น จ้าวล่าเยี่ยกล่าวว่า ตรวจสอบกลิ่นอายของวิเศษดู มือของมันรับบาดเจ็บ กล่าวพลางกวาดตามองก่อตงแวบหนึ่ง เนื่องเพราะนางสังเกตเห็นว่าก่อตงมองไปทางด้านนั้นก่อนผู้ปรนนิบัติจินกับหนานว่างอีก คนชุดดำหลบหนีไปตามทุ่งกว้าง เขาไม่สามารถเหาะเหินจากไป เนื่องเพราะสะดุดตาเกินไป อย่าว่าแต่ยอดฝีมือวังหลวงที่อยู่ในเทพธานี เพียงขบวนพยุหะพันลี้ที่ภูเขาหวินเมิ่งก็สามารถตรวจจับพบเขา เขาล่วงรู้นิสัยใจคอของศิษย์พี่เจ้าสำนักเป็นอย่างดี หากศิษย์พี่เจ้าสำนักทราบว่าเขากระทำเรื่องเช่นนี้ ต้องลงมีดฆ่าเขา จากนั้นส่งศพให้กับเขาเขียว คิดเป็นผู้นำสำนักมาตรฐาน ต้องรู้จักอดทน ยอมอดกลั้นต่อผู้บำเพ็ญเพียรด้วยกัน แต่อำมหิตต่อคนในสำนัก การหลบหนีไปตามทุ่งกว้าง ย่อมเชื่องช้ากว่าเหาะเหินเดินอากาศ แต่ว่าเขาไม่หวั่นวิตก เนื่องเพราะที่เขาใช้ออกเป็นวิชาฟ้าดินหลบเร้น วิชาฟ้าดินหลบเร้น เป็นของสำนักศูนย์กลาง ได้ชื่อว่าสามารถหยิบยืมสภาวะของฟ้าดิน ใช้เขาเขียวธารธารา ผาขาด ต้นไม้โบราณ เป็นเครื่องกำบัง ขอเพียงไม่ถูกผู้เข้มแข็งของสำนักเขาเขียวใช้วิชญาณกระบี่เกาะติดไว้ เขาเชื่อว่าตนเองสามารถหนีรอดได้ เขาเพียงนึกเสียใจที่ฆ่าจ้าวล่าเยี่ยไม่สำเร็จ ที่นักฆ่าคนหนึ่งไม่ชมชอบที่สุดคือ เผชิญเหตุไม่คาดหมาย พวกเขาเพียงชมชอบก่อเหตุไม่คาดหมายแก่ผู้คน แต่วันนี้เขาเผชิญเหตุไม่คาดหมายมากเกินไปแล้ว ยามนั้นเขาพบว่ามีสายตาคู่หนึ่งจ้องจับบนร่างของเขา ผู้ใดพบเห็นวิชาฟ้าดินหลบเร้นของเขา คนชุดดำตื่นตระหนกยิ่ง ทันใดดาบเล่มหนึ่งเบิกฟ้าแหวกพสุธามาถึงเบื้องหน้าเขา ดาบเล่มนั้นเป็นสีดำสนิท ตัวดาบมีคราบสนิมเกรอะกรัง มืดหม่นถึงที่สุด คล้ายกับวัตถุของปีศาจ คนชุดดำกู่ร้องคำหนึ่ง กระแทกหมัดขวาใส่ดาบเล่มนั้น ที่ติดตามกระแสลมหมัดไป เป็นประกายสีขาวนวลหลายสาย เขาใช้ของวิเศษประจำตัวที่ทางสำนักตกทอดให้ออกไป จากข้อนี้เป็นที่เห็นได้ว่าการถูกผู้คนพบเห็นวิชาฟ้าดินหลบเร้นและดาบปีศาจที่มืดหม่นสร้างความกดดันแก่เขาอย่างยิ่งยวด เสียงกราวเมื่อดาบดำเล่มนั้นแตกกระจายออก เบื้องหน้าสายตาของคนชุดดำมีแต่ไฟปีศาจและจุดแต้ม ประกายเส้นสายของของวิเศษพอเผชิญกับไฟปีศาจเหล่านั้นก็ถูกกัดกร่อนอานุภาพลดทอนลง ไฟปีศาจ ลูกตาดำของคนชุดดำหดเล็กลง แผดเสียงร้องออกมา ผู้เข้มแข็งแห่งนครเร้นลับซึ่งไม่ปรากฏตัวในแผ่นดินใหญ่มาเป็นเวลานาน กลับเผยโฉมออกมา